สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเรามาลองเล่น Ulike กันหน่อยนะครับ 2022 นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับโอเคเปิดเลยนะครับของผมใช้ iPhone นะครับมันมีทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับนี่เปิดมาหน้าแรกครับมันก็จะขึ้นหน้าตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูคำสั่งไล่จากข้างบนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับเปิดเลยนะครับตรงนี้อันแรกนะครับกดเข้าไป ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆเช่นคำสั่งแตะแล้วถ่ายจับเวลา แฟลชนะครับเส้นตารางการตั้งค่าบันทึกออโต้นะครับผมจะเซตเป็นเส้นตารางนะครับแค่นั้นเองนะครับมันจะมีเส้นตารางให้เราดูนะครับง่ายๆเวลาเราถ่ายนะครับ วางกลางน่ะโอเคแต่ถ้าวางริมแบบนี้ภาพก็จะสวยนะครับเนี่ยวางตรงเนี้ยวางตรงเนี้ยนะครับอ่ะเวลาถ่ายก็กลางรูปหนึ่งซ้ายข้างหนึ่งขวาข้างหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ผ่านจากตรงนี้นะครับแล้วก็อันที่2เป็นสัดส่วนนะครับกดเข้าไปมีให้เลือกนะครับ Full นะครับ Full ก็คือเต็มหน้าจอนะครับ9:16 ก็สัดส่วนของมือถือนะครับแนวยาวแนวตั้งแบบนี้ครับแนวตั้งแบบนี้แล้วก็3:4 ก็จะเป็น Facebook ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็1:1 นี่จะเป็น IG นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันนี้คือ ปิดนะครับโถผมคิดอ๋อเป็นวงกลมขออภัยเป็นวงกลมเห็นไหมเห็นขอบวงกลมไหม มันทำได้ด้วยเหรอ เห็นไหมครับไอ้ผมเพิ่งรู้อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับเดี๋ยวลองอีกทีนะวงกลม ปุ๊บ ถ่ายเป็นวงกลมได้เลย ดีดีเจ๋งๆนะครับอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับรู้พร้อมกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเป็น1:1แล้วกันนะครับต่อไปเราไปโหมดต่อไปโหมดโพสนะครับอันนี้นะครับโหมดโพสลองกดเข้าไปนะครับก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าตัวอย่างท่าโพสนะครับเราลองเลือกดูเนาะ อันที่เราจะสามารถถ่ายได้ก็จะเป็นเซลฟี่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเซลฟี่เนี่ย เรามองเห็นจอไงเราโพสตามได้อย่างเงี้ย เห็นไหม เราก็จะวางมือได้นะครับตามรูปนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกโหมดอื่นนะครับอย่างเช่นพวกเนี้ย ประจำวันอย่างเงี้ย มันเป็นถ่ายกล้องหลังไง เรามองไม่เห็นอยู่แล้วครับถ้าเราถ่ายเพื่อนอะโอเคแต่ถ้าเราจะถ่ายตัวเองเราจะถ่ายยังไงล่ะครับเรามองไม่เห็นท่า นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับโหมดเซลฟี่เนี่ยเยอะเหมือนกันครับลองเล่นดูนะครับแต่ว่าจะเหมาะกับสาวๆซะเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้ามีแต่ผู้หญิงครับเขาไม่ทำท่าผู้ชายให้เราเลยเนี่ยดูสิ ผู้หญิงทั้งนั้นเลยครับเนี่ยอันนี้ยังพอไหวนะในท่าแบบนี้นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับก็จะมีโหมดให้เลือกตรงนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับเนี่ย จะเอาแนวไหนนะครับแนวคาเฟ่ไหมแนวคาเฟ่นี่ หลายคนหาท่าโพสตามคาเฟ่อยู่นะ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายกล้องหลังครับเดี๋ยวจะหานางแบบหลายๆคนแล้วลองไปเล่น challenge แบบถ่ายแบบนี้ดูนะครับโอเค หมดแล้วนะครับหมดแล้วแล้วก็จะมีปิดตรงนี้มีบวกตรงนี้ก็คือ เอาไอ้นี้ออกไปครับ เอาไอ้นี้ออกไป เอาเส้นออกไปนะครับ แล้วก็ อ๋อกลับด้านได้ด้วย ตรงนี้คือกลับด้านครับ นี่กลับด้าน สมมุติเราถือมือซ้ายอยู่ แล้วมันเป็นมือขวาแบบนี้ เราก็สามารถกดกลับด้าน ให้มันเป็นมือแบบนี้ มือขวาได้นะครับ โอเค นี่ครับ มันกลับรูปให้ด้วยเนาะ <laughs> กลับรูปอันนี้ให้ด้วย กลับตรงนี้ให้ด้วย เจ๋งครับ เจ๋ง โอเค แล้วก็อันนี้หมดแล้วเนาะ อันนี้หมดแล้วนะครับ โหมดโพสหมดแล้ว ต่อไปโหมดนี้ครับ เบอร์ อ๋อ ทำเบอร์ให้ด้วยครับ เห็นไหม หลังเบอร์ละ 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 เฮ้ย เฮ้ย มันดีนะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานนะครับ มันดีมากเลยนะครับ หลังเบอร์ให้ด้วยนะครับ ชอบ ถ้าเซลฟี่ก็หลังเบอร์ไปเถอะนะครับ แล้วก็อันบนนะครับ ก็เป็นสลับกล้องหน้ากล้องหลัง โอเค เดี๋ยวมาลองถ่ายกันดูดีกว่านะครับ ลองถ่ายกันดู อ่ะ 1 2 3 กด โชะ เห็นไหม แต่ว่ามันถือมือเดียวอยู่นะครับ ก็ยากหน่อยนะครับ บางอันก็จะมีรูปเพชรนะครับ ถ้ามีรูปเพชร ไม่แน่ใจเซฟได้หรือเปล่าลองนะ เซฟได้นะครับ อันไหนเซฟได้ก็คือใช้ฟรีนะครับ ถ้าเซฟไม่ได้ก็คือให้จ่ายตังค์นะครับ ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ หมดตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างนะครับ มาดูข้างล่างนะครับ อันนี้นะครับก็คือ เอารูปภาพนะครับ เอารูปภาพมาลองแต่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ เอามาลองแต่งได้นะครับ ก็จะมี โหมดแก้ไข อันนี้เป็นเพชรนะครับ ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นปรับแก้นี่ดูตามข้างล่างแล้วกันนะครับ อันนี้คือโหมดใหญ่นะครับ โหมดปรับแก้ แล้วก็โหมดสไตล์ เราก็เลือกสไตล์ได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เอา เลือกอันที่มันไม่มีเพชรนะครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ปรับตามนี้เอานะครับ แต่มันก็จะมีตัวกรองนะครับ กับแต่งหน้านะ ตัวกรองก็คือ สีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแต่งหน้าเนี่ย มันก็จะสามารถเหลาหน้าของมันได้อีกนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่น่าได้เพราะว่าใส่แมสอยู่นะครับ ก็จะมีตัวกรองแบบนี้ เห็นไหมตัวกรอง เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ อุ้ยสวยนะครับ แล้วก็มีปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งใบหน้านะครับ เนี่ย เหลาคางเหลาหน้า แต่ว่าผมใส่แมสมันไม่เห็นหรอกนะครับ แล้วก็จะมีปรับหุ่น เฮ้ย มีปรับหุ่นด้วยนะครับ ปรับหุ่นด้วย แล้วก็เมคอัพนะครับ เดี๋ยวลองอันที่เป็นรูป รูปดีกว่า รูปที่เห็นหุ่นนะครับ หารูปยุ้ยแล้วกัน อันนี้ได้ไหม เอวได้ไหม ลองดูนะ ปรับหุ่น เอว เดี๋ยวลองดูแล้วเขาจะเห็นเอวป่ะ เอ้ย ได้อยู่นะ นี่ดูเอว เอ้ย ได้ เอวข้อนะครับ เสริมหน้าอก โอ้โห เสริมก้น โอ้ แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่ามัน save ได้หรือเปล่า เพื่อนๆลอง save ดู ถ้าเราเผลอไปเลือกอันไม่ฟรีอ่ะตัวเพชรอ่ะมันจะกด save ไม่ได้ แต่ถ้า save ได้ก็คือเรายังเลือกตัวฟรีถูกนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ เป็นโหมดสไตล์ อันนี้ออกมาหน้าของกล้องนะ สไตล์ก็จะมีให้เลือกนะครับ เหมือนนี่มีสไตล์ให้เราเลือก เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับ เห็นปะ มันจะมีลูกเล่นต่างๆมากมายนะครับ ลองเล่นดูนะ ลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ขอออกจากตรงนี้ ตรงนี้กดถ่ายครับ กดถ่าย เห็นไหมกดถ่ายนะครับ แล้วก็กดค้าง กดค้างมันเป็นวิดีโอได้นะ ลอง ได้ครับ กดค้างเป็นวิดีโอได้นะได้ครับ แล้วก็อันนี้ครับ ปรับแต่ง เดี๋ยวขอเอาหน้าคนออกไปก่อนนะ โอเค โหมด pose ออกไป ปิดโหมด pose นะครับ วิธีปิดโหมด pose ก็ลงมาตรงนี้นะครับ เรื่องโหมด pose แล้วก็ปิดตรงนี้นะ หายไปแล้ว รูปหายไปแล้ว โอเคนะครับ แล้วก็มาต่อตรงนี้ ปรับแต่งนะครับ เดี๋ยวลองปรับหน้าเรานะครับ หน้าเรียวหน้าเรียวปึ๊บปึ๊บโอ้โห จริงๆผมอยากหน้าเรียวแบบนี้มากเลยอะ คงจะหล่อน่าดูนะครับ เนี่ยได้อยู่นะครับ เป็นวิดีโอได้ด้วยครับ หลอกลวงครับ แม้กระทั่งวิดีโอนะครับ ปรับหุ่น makeup เลือกได้หมด อันไหนกดได้ก็คือเลือกได้นะครับ แต่ถ้าอันไหนกดไม่ได้ก็คือเขาไม่ให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ตัวกรองนะครับ ตัวกรองนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับ เปิดกล้องกับเอารูปมาแต่งก็จะมีโหมดเหมือนกันหมดแหละครับ ลองเลือกลองเล่นลองปรับดูนะครับหมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ครับ slow motion นี่กักไว้นะครับ แล้วก็กล้องก็คืออันนี้เลือกอยู่นะครับ ส่วนวิดีโอ นะครับ วิดีโอก็เหมือนกัน กล้องกับวิดีโอเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เล่น คล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันเลยครับ มีสไตล์เหมือนกันนะครับ เราก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีปรับแต่งเหมือนกันนะครับ ตัวกรองเหมือนกันนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ เล่นได้เหมือนกันหมดนะครับ ไอ้พวกนี้เล่นได้เหมือนกันหมดทั้งโหมดกล้อง โหมดวิดีโอ แล้วก็โหมด VIP ดูซิ VIP ก็คือเสียตังค์นะครับ เขาไม่ให้เราเล่นนะครับ ต้องจ่ายตังค์ นะฮะหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ที่ผม ลองเล่นดูประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ลองเล่นดูนะครับ Ulike 2022 ผมว่ามันยังน่าเล่นอยู่เลย มันดีสุดๆไปเลยครับ ไว้เดี๋ยวคราวหน้ามี challenge การถ่ายรูป กล้องหลังเนาะ โอเค ไปเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็ผมมีกลุ่มนะครับ แปะลิงก์ให้ ใครอยาก สนับสนุนค่ากาแฟก็มีปุ่ม support นะครับ โอเค เอ้ย จริงๆมีเพลงด้วยนะ แต่ว่า นี่ตรงนี้ แต่ว่าไม่แนะนำครับไม่แนะนำมันสามารถแยกจากวิดีโอได้แล้วก็คลังเสียงได้นะครับ เดี๋ยวดูที่ได้ไหมแต่ถ้าเป็น iPhone เนี่ยมันจะเลือกลำบากนะครับผ่าน iTunes เนี่ยงงมากนะครับผมทำไม่เป็นเลยนะฮะเหมือนไอ้ CapCut เนี่ยมันชอบให้เอาภาพผ่าน iTunes เนี่ยผมทำไม่เป็นเลยครับเพราะฉะนั้นเพลงก็ อย่าดีกว่าครับเสี่ยงลิขสิทธิ์ด้วยโอเคประมาณนี้ครับฝากด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ